ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Secret เกมรัก เกมลับใน EP ที่ 10 เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันสำหรับคนที่ไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน ก่อนที่จะไปพูดถึงใน EP ที่ 10 ขอย้อนกลับไปพูดถึงใน EP ที่ 9 ก่อนละกัน ว่าเขาได้ทิ้งท้ายอะไรให้เราได้รับชมบ้าง หลังจากที่นิกได้รู้เรื่องว่าครูทรายก็ถูกส่งกล่องสีดำจากโรคจิตเหมือนที่ทุกคนได้โดน เธอสงสัยว่ารินเป็นคนทำจึงมาหามีมี่และถามความจริงจากมีมี่ทำให้มีมี่ยอมบอกว่าที่รินหายตัวไป เป็นฝีมือของเธอนั่นเอง นิกจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับดาว เพื่อขอให้ร่วมมือกันในการตามสืบหาริน ดาวยอมสงบศึกกับนิกชั่วคราว เพื่อตามหาโรคจิตตัวจริง นิกมาแอบดูโทรศัพท์ของโดม และพบว่าโดมเพิ่งคุยกับรินเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา และพบว่าโดมได้โอนเงินให้กับริน นิกจึงให้ดาวเช็คว่าเงินถูกกดจากตู้ ATM ที่ไหน ดาวจึงส่งที่อยู่ให้กับนิกเพื่อตามหาริน เรื่องราวตัดมาที่ริน เธอมาหลบที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เธอกลายมาเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งที่ใช้ชีวิตลำบากลำบน ไม่มีเงินแม้กระทั่งจ่ายค่าเช่าบ้าน เมื่อนิกตามมาพบและเข้าไปคุยกับริน เธอได้เห็นหน้านิกถึงกับตกใจ และโยนข้าวของใส่นิกและวิ่งหนีไป นิกจึงพยายามวิ่งตาม แต่รินก็หายตัวไปแล้ว และจู่ๆรินก็โผล่มาด้านหลังของนิกพร้อมกับถือไม้หน้าสามและถามไปว่ามึงต้องการอะไรจากกู พร้อมกับเหวี่ยงไม้เพื่อที่จะฟาดนิก แต่นิกหลบได้ทัน เธอบอกให้รินใจเย็นๆก่อน เพราะว่ามีเรื่องจะคุยด้วย ทั้งคู่ฉุดกระชากลากถูกัน จนนิกไปเปิดผ้าที่โพกหน้าของรินออก จนได้เห็นบาดแผลที่เป็นแผลเป็นตามใบหน้าฝั่งขวาของริน นิกถึงกับอุทานออกมาว่าพวกมันทำแกถึงขนาดนี้เลยหรอ นิกจึงได้ถามเกี่ยวกับกล่องดำกับริน ซึ่งรินเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้เรื่อง เธอไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพวกเธออีกแล้ว ทุกวันนี้เธอใช้ชีวิตลำบากยากเข็ญมาก พวกเธอเป็นตัวซวยทำให้ชีวิตของเธอต้องตกอับแบบนี้ ยังจะตามมาทำร้ายเธออีกหรอ สุดท้ายนิกก็ไม่ได้คำตอบที่เธอต้องการ พวกเธอจึงสงบศึกกันชั่วคราว เพื่อตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ป่วนประสาทในครั้งนี้ งานนี้ห้าสาวทั้งนิก ดาว มีมี่ทราย และริน จึงช่วยกันตามหาตัวคนปั่นที่ตามป่วนกวนประสาทพวกเธอ พวกเธอหวังจะจัดการเพื่อเอาคืน แต่แล้วมีมี่ก็ได้รับจดหมายบางอย่าง ให้มาพบที่โกดังแห่งหนึ่ง เมื่อเธอมาถึง เธอได้พบกับนิก เธอจึงคิดว่านิกคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่นิกก็บอกว่า เธอก็ได้รับจดหมายที่ให้มาที่นี่เช่นเดียวกัน มีมี่จึงหยิบจดหมายที่ตัวเองได้รับออกมาให้นิกดู ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เธอสองคนเท่านั้นที่ได้รับจดหมายนี้ ครูทรายก็ปรากฏตัวขึ้น มีมี่จึงต่อว่าครูทรายว่าแกใช่ไหมที่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมด ครูทรายจึงโชว์จดหมายให้กับนิกและมีมี่ได้เห็น ซึ่งข้อความในจดหมายของครูทรายนั้น คนที่ส่งมาบอกว่าเขามีหลักฐานและข้อมูลของครูทรายที่เป็นความลับ ถ้าข้อมูลนี้หลุดไป มันอาจจะทำให้ชีวิตของครูทรายต้องพังลง ถ้าครูทรายไม่อยากถูกเปิดเผยข้อมูลนี้ ครูทรายต้องมาตามที่อยู่ที่ส่งให้ และให้มาคนเดียว อย่าให้คนอื่นรู้ ซึ่งทั้งนิกและมีมี่ก็ถูกแบล็กเมลด้วยข้อมูลลับเช่นเดียวกัน ในขณะที่ทั้งสามกำลังคุยกันอยู่ รินก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับโชว์จดหมายที่เธอได้รับเช่นเดียวกัน ทุกคนต่างพากันสงสัยว่าใครคือคนที่ส่งจดหมายนี้มา รินจึงบอกไปว่า เธอก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครในที่นี้ตอแหลกันแน่ และไม่ใช่เพียงแค่4คนนี้เท่านั้นที่ได้รับจดหมาย ดาวก็ได้รับจดหมายนั้นเช่นเดียวกัน เธอคิดว่าจะต้องจัดการคนที่ก่อเรื่องนี้ และอาจไม่ปลอดภัยถ้าไปคนเดียว ดาวจึงพกปืนติดตัวมาด้วย หวังเพื่อป้องกันตัว และถ้ามีโอกาสก็จะถือโอกาสเก็บกวาดไปเลยทีเดียว เมื่อดาวปรากฏตัวขึ้นที่นี่ มีมี่กับดาวก็ทะเลาะกัน เพราะต่างฝ่ายต่างคิดว่าเป็นคนส่งจดหมายมาให้ แต่แล้วเสียงของโดมก็ทำให้ทั้งดาวและมีมี่หยุดศึกครั้งนี้ไว้ก่อน โดมถามว่าทำไมทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่ อย่าบอกนะว่าทุกคนก็ได้จดหมายแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งเนื้อความในจดหมายของบางคนจะเป็นการขู่เกี่ยวกับความลับในอดีต ส่วนบางคนจะเป็นการบอกว่าถ้าอยากรู้ความจริงก็ให้มาพบกันที่นี่ สรุปแล้วใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและเหตุการณ์ที่นัดให้มารวมตัวกันในวันนี้ ปมในอดีตกำลังจะกลับมาเปิดเผยอีกครั้ง ว่าพวกเธอได้เคยทำผิดอะไรไว้ ถึงเวลา ที่ต้องสะสางแค้นครั้งนี้ให้จบสิ้นเสียที เรื่องราวในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ